สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านผาใต้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังมาเอาเสื้อผ้าเอาของใช้นะครับมาร่วมบริจาคให้ชาวบ้านที่เปิ้นเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะครับนี่ วันนี้ก็มี หลายท่านเลยครับหลายคณะเลยที่เอาของมาร่วมบริจาคนะครับ อ่า ตอนนี้ไม้กวาดอย่างเสื้อผ้าอย่างนะครับ มากันเยอะเลยนะครับนี่ พรรคเพื่อไทยเปิ้นก็เอา น้ำดื่มนะครับมาร่วมบริจาคให้ชาวบ้านที่ได้รับการ เดือดร้อนจาก ภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับซึ่งบริเวณด้านหลังนี้ก็จะเป็นแม่น้ำกกนะครับ อ่านี่ครับ วันนี้ก็มีหลายคณะเลยนะครับ <laughs> รวมด้วยช่วยกันนะครับคนไทยไม่แล้งน้ำใจครับผม มีผักอย่างต่างๆนะครับมีน้ำดื่มนะครับ มีเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในซอยนี้นะครับก็ จะเป็น บ้านที่ได้รับ การกระทบจากน้ำท่วมนะครับซึ่งบ้านเรือนประชาชนนะครับหายไปหลายหลังเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรถช่างขวัญออนทัวร์นะครับช่างขวัญก็มานะครับ มาเจอกันโดยบังเอิญครับท่านผู้ชม นี่ร่องรอยน้ำท่วมก็ขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ นี่ บ้านเรือน ราษฎรหายไปประมาณเจ็ดหลังนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ บริเวณด้านหลังนี้ก็จะเป็นนะ แม่น้ำกกนะครับซึ่งปีนี้น้ำเยอะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม นี่เลย ทางลงไปนี่ก็จะเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือบ้านผาใต้นะครับ แล้วก็หายไปเรียบร้อยครับนี่ช่างขวัญอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ ช่างช่างฮะ อันนี้เป็นบ้านน้อง อ๋อนี่ครับ นี่ดู ร่องรอยความเสียหายนะครับจากภัยพิบัติน้ำท่วม ครั้งนี้นะครับ บริเวณ นี้ก็จะเป็นแม่น้ำกกนะครับซึ่งไหลไปเชียงรายนะครับลงไปแม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชม นี่ ดู บ้านเรือนราษฎรหายไปหลายหลังเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าเป็นศูนย์เด็กเล็กอ่ะตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นท่าเรือนะครับจะเป็นท่าเรือ โอ้โห น้ำยังเยอะอยู่นะครับ เหลือแต่มงเปล่าอ่ะดูเศษซากความเสียหายนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นเขตของจังหวัดเชียงรายนะครับ อ่าเป็นตำบลห้วยชมพูนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห หายไปหลายหลังเลยนะครับท่านผู้ชมแถบนี้ไปทั้งแถบเลย อ่าบ้านของชาวบ้านนะครับ น้ำยังแรงอยู่นะครับน้ำยังแรงอยู่ เดี๋ยวเดินไป ดูบ้านชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ไกลน้ำกกนะครับ ช่างขวัญก็สัมภาษณ์ชาวบ้านอยู่นะครับ อันนี้บ้านน้องกะ ขึ้นถึงป่ะน้ำท่วมถึงเหรอ ถึงอยู่ ฮะ
มันจะมีรอยน้ำ
อ๋อมีรอยน้ำอยู่ อ่า
ถ้า อัน สิบเอ็ดอะค่ะ
สิบเอ็ดหลังอ๋อ หายหนักขนาด เดี๋ยวไปเอาของก่อนนะครับไปเอาเสื้อผ้าเอาอย่างก่อน เดินมาเอาของนะครับ นี่ มีเสื้อผ้ามีเสื้อผ้าอยู่สามถุงนะครับมีทีวีหนึ่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงด้านในนะครับเพราะว่านี่มันลงจุดนี้นะครับมันมันเยอะละนะครับ อ่าเดี๋ยวไปลงด้านในดีกว่า เดี๋ยวขอเอาทีวีนะครับไปด้านในก่อนนะครับผม เมื่อกี้ขนทีวีไปละ ตอนนี้เสื้อผ้านะครับอ่าเสื้อผ้ากับสองสาว เดินหลายรอบครับ เหงื่อมาละ เหงื่อมาแล้ว ช่างขวัญก็กำลังขนของลง
น้ำพุ่งหน่อยก็ได้
มีผ้าห่ม มีผ้าห่ม มีเสื้อผ้า มาม่า ปากกระป๋อง <laughs> ห่มผ้าห่ม ใกล้หน้าหนาวละ ใกล้หน้าหนาวแล้วมันต้องผ้าห่ม
เสื้อผ้าตัวนี้ผมเขียนไว้ที่มันเป็นของละออนผมแยกไว้แล้วนะครับ จะได้ง่าย
โอเค รวมด้วยช่วยกัน <laughs>
แล้วแต่เรียนนะลูก
ตอนนี้ภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวก็ จะเดินทางกลับนะครับ เราเจอหมายตกป่าที่ไหนนะครับ ผมก็จะลองแวะตกป่านะครับ น้ำกำลังสวย น้ำสวย อ่ะ อ่ะช่างขวัญไปก่อนแล้วครับ
ฮะไปกันแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ก็น่ามาแคมปิ้งนี่
อ้าวได้กะ
มาจอมเบสมาทำอาหารกินแล้วก็ทำทำอย่างกิน
งามงามได้อยู่ มันมันเป่งละคะแนนมันปะทะมีแต่ปลา
อ่าฮะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวก็เอาอย่างมาแจก
มาไปแล้วครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว ครับ ไปหาหมายตกปลากันต่อ
ครับผม
หลังจากที่เราไปบริจาคของมานะครับ ก็มาแวะตกปลานะครับผม อ่าดูแม่น้ำกกครับ น้ำยังเยอะอยู่นะครับ น้ำเยอะอยู่นะครับ ลงไปตกหมายของผมด้านหลังนู่นบ่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันยังท่วมอยู่นะครับ ก็เลยได้มาอยู่บนสะพานนะครับท่านผู้ชม ลงเบ็ดไปสองคันนะครับ ลงเบ็ดไปสองคัน บอกว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ รอติดตามกันครับผม ลงเบ็ดไปแล้วสองคัน ดูร่องรอยน้ำท่วม นะปริมาณน้ำยังเยอะอยู่นะครับ เอานั่งลุ้น บ่ได้ลงคลิปตกปลามาเป็นเดือนนะครับ <laughs> น้ำมันท่วมครับท่านผู้ชม ออกหมายตกปลาก็ยากลำบาก รอน้ำลดแถมสักนิดนะครับ เพื่อมันเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ เดี๋ยวค่อยมา ลุยกันใหม่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสบายๆครับ บริจาคของน้ำท่วมนะครับ มาแวะตกปลา ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ อิทธิพลของพายุ ซูลิกนะครับ มาถึงอำเภอฝางมาถึงแม่อายแล้วครับ ขอให้ตกเบาๆนะครับ อย่าเยอะเหมือนช่วงก่อนนะครับ บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายนะครับ พืชผักอะไรอย่างนะครับต่างๆ โอเค มาลุ้นป่าดีกว่าครับผม ได้สักตัวก็ ดีใจแล้วครับ หรือไม่ได้เลยก็บ่เป็นหยังครับ ลงเบ็ดไปได้ชั่วโมงนะครับ ปรากฏว่า ป่าบกินเบ็ดเลยนะครับ บอกว่าเพราะน้ำมันเยอะก่อนนะครับ ลองดูแหมครึ่งชั่วโมง ถ้ายังไม่ได้ตัวเดี๋ยวเก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าครับ เบ็ดอีกคันมีนู่นนะครับ ตอนนี้ผมย้ายจุดมา กลางสะพานนะครับ ดู หลังจากที่มาลองตกปลาบนสะพานพระธาตุโซฝางนี่นะครับ ลงเบ็ดไปสองชั่วโมงนะครับ ปรากฏว่า เบ็ดบดดิ้นเลยนะครับ ปลาบกินเบ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ได้เก็บของนะครับ เก็บเบ็ดเรียบร้อย เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านดีกว่าครับ ถ้ามีโอกาส น้ำลดนะครับ เดี๋ยวจะมาสำรวจหมายแม่น้ำกกใหม่นะครับผม ไป กลับบ้าน วันนี้ได้แห้ววันนี้ได้แห้ว